เป็นอีกหนึ่งคันครับที่แฟนๆ ประเทศไทย หลายคนเรียกร้องอยากจะให้พรีวิวให้ได้ชม เรามีโอกาสพาทุกคนมาชมกันแล้วนะครับ เลข7ครับในตระกูลของ XPeng รอบที่แล้วเราพาชม XPeng P7 The Next P7 ครับรอบนั้นที่ผมมางานเปิดตัวนะ แต่ว่าคันนี้เขาเปิดตัวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่คือ G7 ครับ เป็น SUV ที่เป็น AI เอาง่ายๆว่าเขาคือ Generation ใหม่ของทาง XPeng ใหม่อะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ทั้งเรื่องของการดีไซน์แล้วก็ระบบภายใน G7 ถือว่าเป็นรถยนต์ SUV ครับคุณผู้ชม ก็มิติตัวถังใกล้ๆกับฝั่งของ G6 นั่นแหละ พิกัดของตัวเขาเนี่ยความยาวอยู่ประมาณสัก 4.8 เมตรนะฮะความกว้างประมาณสัก 1.9 นะฮะความสูงประมาณสัก 1.5 1.6 ราวๆนี้ เดี๋ยวตัวเลขไปหาดูเพิ่มเติมก็ได้นะฮะแต่ไฮไลท์หลักๆนะครับผมจะพาทุกคนมาชี้ให้ดูคือการดีไซน์ของ G7 คันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ Face เขาเรียกว่า X-Face Generation ใหม่ X-Face Generation ใหม่ของ XPeng ถูกอัปเกรดมาในช่วงของ P7 ครับ ซึ่งเป็นพวก P7 Plus หน้าตามันจะมีความแตกต่าง มันจะมีการอัปเกรดให้มีความโมเดิร์นมากขึ้น ถ้าหากว่าพวกเราดูบริเวณกระจังตรงนี้นะครับ มันจะเรียบๆ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นพวกลิ้นเปิดรับพวก อากาศเข้าไปนะครับ หน้าตาแบบนี้เราเห็นถูกโยงมาใส่ในฝั่งของ P7 ด้วย แล้วก็โยงมาถึงตัว X9 ตัวล่าสุดนะ X9 ที่เป็นตัว REEV หรือว่าตัว X Power ไม่ใช่ X Power ดิเขาต้องเรียกว่า Power X นะฮะที่กำลังจะเปิดตัวนะฮะก่อนที่ผมจะถ่ายผมถ่ายคลิปนี้อยู่เขายังไม่เปิดตัวนะฮะ ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะโอเคแล้วก็เรื่องของไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟ daytime running light นะครับแล้วก็มีการฝังไฟ LED นะฮะ daytime อยู่ตรงนี้อยู่นะฮะแล้วมีช่องอากาศให้นะฮะมีแน่นอนครับกล้องรอบคัน ADAS มีให้หมด แล้วก็เขาจะไม่มี LiDAR และจะเปลี่ยนมาใช้ระบบ Vision ครับ Vision หมายความว่าคือถ้าเป็นพวกระบบช่วยขับขี่เขาจะใช้กล้องทั้งหมดเลย ไม่ต้องใช้พวก LiDAR เข้ามาจะคล้ายๆกับทางฝั่งของ Tesla นะฮะโลโก้ก็จะมาอยู่ตรงบริเวณตรงจุดนี้ครับก็ยกขึ้นมาหน่อยนะครับภายใต้ฝากระโปรงตัวนี้จะมี frunk ด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับวัสดุของเขาถ้าทาง XPeng เนี่ยเขาจะเล่นคล้ายคลึงกับทาง Tesla นะเพราะ Tesla เองก็จะเน้นพวกแบบ วัสดุที่น้ำหนักเบา เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับ ตัวน้ำหนักของตัวรถมีผลเกี่ยวกับการบริโภคพลังงานด้วยนะครับโอเคเราเปิดขึ้นมาตรงนี้เราจะเห็นพื้นที่ frunk อาจจะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ลึกเท่ากับทางฝั่งของ Tesla นะครับ แต่ตัวนี้เขามีให้มีตัวนี้ด้วยนะเอาไว้อะไรไม่รู้น่าจะเป็นช่องเก็บน้ำมั้งแล้วก็บอกว่าใส่ของได้หนักสูงสุด25 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับนี่เท่าที่เคาะดูจะเป็นพวกคล้ายๆอลูมิเนียมนะฮะอลูมิเนียมวัสดุน้ำหนักเบาผสมรวมๆกันข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นพวกซีลเก็บเสียงครับซีลกันเสียงถือว่าใหญ่เลยตัวนี้ก็มีให้ด้วยนะฮะ การที่เราจะดึงนะฮะก็ดึงขึ้นมา2ครั้งเพื่อเปิดนะฮะอันนี้ก็เป็นพวกตะแกรงกันใบไม้ เวลาที่มีใบไม้มาตกใส่ช่วงฝนตกอะไรอย่างนี้นะเพื่อจะไม่ให้ลงไปข้างล่างนะครับ เป็นประมาณนี้นั่นเห็นไหมดูกล้องด้านบนนะครับกล้องด้านบนกล้องรอบคันนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างของตัวรถก่อนคันนี้เนี่ย เป็นรถยนต์ SUV ที่ดีไซน์มานะฮะเรื่องออกแบบภายนอกที่เห็นเด่นๆอีกนะครับเป็นเจเนอเรชันใหม่ๆนะครับนั่นคือตัวนี้ ไฟ แสดงตัวนี้แสดงเกี่ยวกับระบบ Autopilot ถ้าหากว่าเราใช้ LCC นะครับพวก Lane Centering หรือว่าใช้ระบบ Adaptive Cruise Control ขึ้นเพื่อที่จะให้คนภายนอกรู้นะครับว่าระบบกำลังใช้งานระบบอัตโนมัติอยู่กล้องส่องด้านหลัง High Definition กล้องส่องด้านนี้กล้องส่องมาตรงนี้ด้วยนะครับกระจกแบบ frameless นะฮะแล้วก็ตัวยางเองเขามี custom หลายขนาดนะครับทั้ง 18 นิ้วทั้ง 20 นิ้วเดี๋ยวผมขอดูล้อตัวนี้นะฮะเป็นล้อ20 นะ 255 45 R20 ใช้ยางของ Michelin Pilot Sport EV ที่ติดมาให้นะครับแล้วก็ดิสเบรกแล้วก็เป็นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ เล่นสีดำอ่ะมาดูตรงนี้นะฮะสิ่งที่มันโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของตัวประตูฮะประตูเป็นแบบ frameless ครับแล้วก็เป็นกระจก2ชั้นและที่สำคัญครับเข้ามาพร้อมแบบนี้ด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยผมปิดแรงไป ต้องปิดเบาๆกว่านี้ นี่ soft close ครับตัวนี้มี soft close มาให้นะครับ นี่ soft close มาให้บานหน้ามีให้แล้วบานหลัง soft close เช่นเดียวกันนะครับประหนึ่งให้นึกถึง ของโมเดล Y เลยโมเดล Y ก็เป็นประตูแบบ frameless และมีกระจกให้กระจกด้านหน้า2ชั้นกระจกด้านหลัง1ชั้นมีซีลเก็บเสียงให้ด้านล่างครบนะครับ โอเคอ่ะกระโดดเข้าไปดูภายในของตัวรถเลยแล้วกันนะฮะจะได้ไม่ต้องวนหลายรอบ ตัวนี้มีความโดดเด่นอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของดีไซน์นะฮะเป็นเจเนอเรชันใหม่ X-Face Gen 2 จะเห็นความทันสมัยมากขึ้นนะครับความเนียนความเรียบนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ2สีนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะภายในของตัวรถแล้วก็สีดำข้างนอกด้วยแล้วก็ที่เห็นจากตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่สำหรับการวางชาร์จไร้สายคอนโซลกลางมีหน้าจอนะฮะมีจอกระจกตรงนี้ที่จะรับกล้องด้วย มีกล้องด้านหลังนะครับประหนึ่งคล้ายๆกับทางฝั่งของ X9 ที่จะมีกล้องแล้วก็รับภาพมาแสดงตรงนี้มี Head Up Display ขนาดใหญ่ครับใหญ่มากที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ Head Up จะอยู่ตรงนี้ Gen เก่าๆ จะไม่ค่อยมีอย่าง G6 ก็ไม่มีอย่าง X9 ก็ไม่มีนะฮะตัวนี้เริ่มมีให้ มีไฟ Ambient Light มาให้อ่ะเรามาพูดถึงตัวภายในแล้วกัน ซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นมากๆ เพราะว่า XPeng G7 ถือว่าเป็นรุ่นแรกครับ ที่ใช้ชิป Turing ของทาง XPeng ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเอง โดยชิป Turing ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นชิป AI เขามีให้ถึง 3 ตัวเลยนะครับ 3 ตัวที่อยู่ในรถคันนี้ทำให้พลังการประมวลผลครับ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมาก ๆ เทียบเท่ากับทางฝั่งของ OTX ของ NVIDIA นะ ถึง 9 ตัวเลยทีเดียว 9 ตัวนะ รวมกันนะครับนี่ให้ดูตัวนี้กันสักนิดนึง สมมติว่าผมพยายามมาใช้ตัวนี้นะปึ๊บเอาตัวรถขึ้นมาให้ดูก่อน นี่ นี่ลองดูการตอบสนองครับ ดูดิ ดูนะฮะ โอ้โห zero lag นะฮะ zero lag ไหลลื่นมากๆนะครับ หมุนกันจนเวียนหัวเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เองนะฮะเขาไม่ใช่เฉพาะเรื่องของความเร็วของการตอบสนองนะ เขาใช้ชิปตัวนี้ในการประมวลผลที่ค่อนข้างเร็วมากๆ ในการใช้ระบบขับขี่ เขาถึงเรียกว่าคันนี้เป็น AI SUV เพราะว่าระบบช่วยขับขี่นะฮะเขาใช้กล้องเขามาพร้อมระบบ VLA ด้วย เมื่อวานถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปของงาน XPeng AI Day เขามีการพูดถึง VLA 2.0 นะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะมี VLA 1.0 หลายๆ คนอาจจะฟังแล้วงงว่า VLA อะไรคือ VLA มันเป็นภาษาที่จะบอกให้รถเข้าใจนั่นแหละ Generation 2 เนี่ยมีการปรับปรุงทำให้ รถสามารถคิดได้เหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ขับไปเจอไฟแดง ถ้าหากว่าเราเจอไฟ แดงแล้วกำลังจะเขียวใช่ปะเราก็จะเริ่มแตะคันเร่งเพื่อที่จะออกรถ คันนี้ทำได้ เพราะเขารู้แล้วว่ารถในประเทศจีนเนี่ยเขาจะ sync กับระบบของการจราจรอยู่แล้วว่า นับถอยหลังอีก 3 2 1 เนี่ย ก็จะถึงไฟเขียวใช่ปะคือเขาจะเริ่มออกตัวตั้งแต่แบบ3อ่ะประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือความฉลาดยกตัวอย่างอันหนึ่งนะ อันดับที่ 2 ครับ ยกตัวอย่างขับไปเรื่อยๆ โดยใช้ระบบ XNGP หรือว่าการขับขี่อัตโนมัติในเมือง เขาใช้ การขับแบบอัตโนมัติแหละ คล้ายๆ FSD ของทาง Tesla ขับไปนะถ้าสมมุติว่ามีคนมาโบกมือครับ มีคนที่แบบโบกมือเพื่อที่จะให้แบบเดี๋ยวขอรถออกก่อนนะอย่างเงี้ย รถคันนี้รู้เรื่องนะ รู้เรื่องว่าแบบจับภาพอยู่ว่ามีคนกำลังโบกมือ แล้วเขาก็จะแบบว่าชะลอตัวรถครับ เพื่อให้รถคันออกไปก่อนแล้วค่อยขับต่อเนี่ยหรือการตัดสินใจในการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง หรือการที่จะเข้าไปในซอยเล็กๆ แคบๆเนี่ย ใน VLA 2.0 เนี่ยพัฒนาขึ้นมาได้ดีมากๆนะครับ ดังนั้นรถคันนี้ก็จะสามารถรองรับ G7 เป็นคันแรกที่ได้รับการใช้ชิป AI Turing ถึง 3 ตัว และคันที่ 2 คือ The Next P7 ที่ผมพรีวิวไปนะครับ 2 คันละ คันที่ 3 คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าตัว X9 Power X ที่จะใช้ชิป AI Turing เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย XPeng ก็ยังใช้ชิปของเจ้าอื่นอยู่ที่เอามาใส่ในรถของตัวเอง คือฮาร์ดแวร์จากเจ้าอื่น แต่ว่าซอฟต์แวร์เขาก็จะเขียนเองนะครับ อันนี้ความ เขาเรียกว่าความฉลาดที่มีอยู่ในรถคันนี้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของระบบ Autonomous Driving ที่ขับไปนี่แหละแบบสมมุติเขาใช้ LCC หรือว่าใช้ Autonomous ก็ได้ในย่านของความเร็ว 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีการทดสอบนะ คันนี้สามารถหลบหลีกได้อย่างรวดเร็วตอบสนองได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของความฉลาดนะครับที่มีอยู่ในรถคันนี้ แล้วก็คันนี้เองนะครับ รองรับการขับขี่ถึงเลเวล3นะครับ Autonomous Level 3 โครงสร้างตัวรถมีความแข็งแกร่งมาก 2,000 เมกะปาสคาลเลยนะเนี่ย มีความแข็งแรงมากนะครับ อันนี้เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ AI แบตเตอรี่ตัวนี้เขาบอกว่า 800 โวลต์ 5C ชาร์จ 10 นาทีนะครับ ได้ระยะทางมาถึง 436 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็คันนี้เองวิ่งได้ไกลสุดสักประมาณ 702 เราดูจากตัวเลขตัวนี้ที่เขาเอาไว้ให้นะครับ อันอื่นก็จะเป็นเหมือนXPeng Interior ภายในทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีความแตกต่างนิดหน่อย อย่างเช่นตัวนี้มีพื้นที่การเก็บของนะครับ พอกดตรงนี้แล้วมันเด้งขึ้นมา พื้นที่ผิวสัมผัสดีนะ เป็นแบบผิวสัมผัสหนัง Nappa นะฮะ พวกเบาะมีเบาะอุ่นเบาะเย็นเบาะนวดให้นะฮะมีเบาะลมให้นะฮะแล้วก็ข้างๆเองนะก็จะเล่นพวกไฟ ambient light เห็นไหมมีการเจาะตรงนู้นเป็นรูๆแล้วก็มีไฟ ambient light ให้นะครับวัสดุด้านบนนะฮะหรือพวกเสา A ตัวเนี้ยวัสดุเป็นคล้ายๆผ้า ที่ไม่ใช่ผ้าธรรมดา แต่ไม่ถึงกับผ้าหนังกลับ แต่วัสดุผิวอ่ะมันสัมผัสดี อาจจะน้อยกว่าหนังกลับนิดนึง แต่มันดีกว่าผ้าปกตินะครับ อันนี้ที่ให้มานะฮะ พวกลำโพงก็จัดเต็มครับ รอบทิศทางครับ X Opera แล้วก็หลังคาตัวนี้เป็นหลังคากระจกนะครับ คล้ายๆ G6 นะ ไม่มีม่านบังแดดมาให้นะครับ ส่วนม่านบังแดดด้านหน้าตรงนี้นี่ที่บังแดดนะฮะเป็นกระจกแล้วก็มีไฟด้วยนะ ขนาดใหญ่มีให้นะครับ มีที่โหนสำหรับตัวนั้นด้วยนะครับ โอเค นั่งถือว่านุ่มสบายเลยทีเดียวนะ เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบปรับแมนนวลนะ โอเค ขึ้นลงได้เข้าออกได้นะฮะ ก็ลักษณะคล้ายๆกันก้านเกียร์ด้านนี้ ปกตินะครับ ถือว่านั่งแล้วนุ่มสบายเลยนะ กว้างเลย ดีไซน์คอนโซลกลางเป็น Dual Layer ครับที่ใส่แก้ว พวงมาลัยแบบปกติ แต่ตัวนี้จะยังไม่มีปุ่มโหมดนะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าดูพวงมาลัยของ G7 นะ จะไม่มีปุ่มโหมดที่อยู่ตรงนี้ ปุ่มโหมดที่ผมเห็นจะมีอยู่ใน P7 ตัวใหม่เดี๋ยวนี้ P7 ที่ใหม่กว่าคันนี้ แล้วก็อยู่ใน X9 ตัวใหม่ ซึ่งคิดว่าอนาคตถ้าหาก gen ใหม่ๆของทาง XPeng ผมคิดว่าเขาน่าจะมีตัวนั้นมาให้ด้วย เราก็ต้องรอดูว่ารุ่นต่อๆไปของทางเขานั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนประตูครับเป็นแบบ e-latch เนาะเราสามารถกดบริเวณตรงนี้ได้ เพื่อให้เปิดประตูนะครับ ปุ่มเปิดกระจกตรงนี้ปกติไม่มีอะไร แล้วก็จะมีช่องสำหรับการ เปิดแบบแมนนวลนี่เขาจะแหย่เข้าตรงนี้ง่ายๆเลยปึ๊บเนี่ยเห็นไหมดึงแบบนี้เพื่อเปิดแบบแมนนวลนะฮะฉุกเฉิน ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วประตูไฟฟ้า e-latch ไม่ทำงาน เราดึงตัวนี้ได้เลย นะครับโอเค มาดูข้างหลัง ข้างหลังเมื่อกี้เป็นประตูแบบ soft close เช่นเดียวกันนะครับ กระจก 1 ชั้น เอากระจกลงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ มัน ทำงี้ได้ด้วยนะปึ๊บ ปรับเอนเบาะ ตัวเนี้ยเห็นไหมที่เป็นรูปเก้าอี้ มันปรับเอนเบาะหลังนะคือผมกดอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เบาะด้านหลังของผมจะเอนนะ ประมาณนี้มันเอียงได้ปรับความชันของเบาะได้เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับกดปุ๊บนั่งนุ่มสบายเลยทีเดียวนะครับอ่ะที่รองแขนมีไหมมีลงมาทั้งยวงครับที่ใส่แก้ว2อันที่วางชาร์จไร้สายพร้อมแท่นระบายความร้อนนะครับหนังนุ่มๆนั่งเข้ามา รู้สึกนุ่มมากเลยอ่ะ อยากจะนอนเลย แล้วก็ตัวนี้ครับมีจอด้านหลังด้วยนะครับที่อยู่บริเวณคอนโซลกลางด้านหลังมีช่องแอร์แยกซ้ายขวา ปรับพัดลมได้เห็นไหม นี่ ปรับพัดลมได้ด้วยปรับเอนเบาะได้ด้วยนะเอนเบาะของคนนั่งด้านหน้านะ เลื่อนเบาะของคนนั่งด้านหน้าได้ด้วยเนี่ย มีที่อยู่เยื้องๆของผมนะเพื่อที่จะขยาย สมมุติว่า ถ้านั่งที่ดีที่สุดคือ ผมต้องนั่งฝั่งนี้เพราะว่าสมมุติผมขึ้นมาคนขับรถจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ เนี่ยผมก็จะแบบอยากจะได้ legroom เยอะๆผมจับอย่างนี้เลยอ่ะขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยเนี่ยผมก็ได้ legroom ขึ้นมาสบายๆเลยนะครับไม่มีที่รองน่องให้นะฮะตัวนี้พัดลมปรับได้มีเบาะอุ่น มีเบาะอุ่นได้มีเบาะเย็นได้เฮ้ยทั้งอุ่นทั้งเย็นมีให้หมดเลยเพราะปกติส่วนใหญ่เราจะเห็นเบาะหลัง เป็นเบาะอุ่นเท่านั้นแต่อันเนี้ยมีเบาะเย็นให้ด้วย แล้วก็มีอุ่นได้ด้วยเห็นไหมเป็นสีแบบนี้นะครับนี่แล้วก็เอนเบาะได้ ให้มาข้างหลังหรือว่าคุณจะให้เขาก้มไปข้างหน้าก็ได้ นี่ ตัวนี้ เฮ้ย เป็นเบาะนวดด้วยอ่ะ เฮ้ยเบาะหลังมีเบาะนวดด้วย เอ้ยไม่ใช่เฉพาะข้างหน้านะ ปกติเบาะหลังเนี่ยที่เป็นเบาะนวดของแถว2นะ จะเป็นในรถที่เน้นให้ผู้โดยสารตอนหลังสบาย แถว2สบายยกตัวอย่างเช่น MPV อย่าง X9 ก็จะให้เบาะนวดมานะครับเบาะหลังส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีในรถ SUV แต่ G7 มีเบาะนวดให้ด้วยเย็นก็มีร้อนก็มีนวดก็มีนะครับโอ้นี่ถือว่าใจปั้มมากๆให้มานะครับเลือกโหมดการนวดได้เลยคุณจะเอาแบบไหนนะครับ Work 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 ปรับพัดลมพอเราปรับในโหมดนะเขาก็จะเปลี่ยนกราฟิกไปในแต่ละแบบ เลือกเพลงได้ดูแอปได้มี iQIYI มีเล่นเพลงประมาณนี้นะครับช่องชาร์จ Type C มีให้ตัวนี้อีกอันนึงมีถาดให้ด้วยนะ มีถาด มีถาดแบบนี้แล้วก็ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมเขาถึงให้ รูปแบบของการเลื่อนเบาะมานะครับ เพราะว่า เขาจะทำอย่างนี้ได้ไงสมมติอยากจะเล่นคอมพิวเตอร์หรือว่ารองอะไรสักอย่างเขาปรับให้มาใกล้ๆเราได้นี่เห็นปะมันก็จะปรับเข้ามาแบบนี้ นี่รองได้แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมี XMAX นะครับ XMAX ตรงนี้คาดว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์เสริมนะฮะเผื่อคุณจะวาง แท็บเล็ตไหม นี้ใส่ได้นะวางแบบนี้ได้นะ ดูดีเลยสมมติคุณอยากจะดูซีรีส์แล้วไม่มีขาตั้ง อยากดูเงี้ยเอา iPad ก็ได้ iPad แต่ไม่มีขาตั้งไม่มีแบบเคสที่ตั้งได้ เราก็เอามาวางอย่างนี้ได้เลยเห็นปะก็ทำอย่างนี้ได้เลยวืบนี่ สบายเลยนะสบายเลย อันนี้ครับเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากน่าสนใจไม่ใช่แค่เป็นถาดรองทานข้าวธรรมดาหรือนั่งทำงานธรรมดานะฮะ แต่ สามารถใช้ประโยชน์ได้อันนี้มีฝั่งเดียวก็คือฝั่งทะแยงกับคนขับนะครับอันนี้มีที่แขวนเสื้อมีที่โหนมีไฟให้นะครับมีลำโพงข้างบนพวกนี้เขาใช้สีออกเทาๆดำๆนะฮะไม่ดำจัดจ๋านะครับคือมันจะดำน้อยกว่าวัสดุที่อยู่บริเวณโซนนี้แต่ว่าจะเป็นสีเทา ก็นุ่มมือดีตรงนี้ก็เป็นผิวนุ่มตรงนี้ก็นุ่มนะถึงสัมผัสคล้ายๆพลาสติกแต่ว่ามันก็ยังนุ่มนะครับที่รองแขนก็นุ่มแต่ตรงนี้เป็นลายไม้แล้วก็เป็น e-latch นะครับตัวนี้ก็มีที่ดึงเช่นเดียวกันเพื่อที่จะเปิด นี่ ก็ต้องกดออกมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยดึงสายนะครับเพื่อที่จะดึงประตูฉุกเฉิน ได้เช่นเดียวกันอันนี้ ส่วนใหญ่เขาจะมีให้หมดนะ พวกที่เป็น e-latch นะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับตัว ด้านหลังนะครับถือว่าโล่งกว้างเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็คันนี้เอง เฮ้ยมันปรับความสูงต่ำของ เข็มขัดนิรภัยได้ด้วยนะอันนี้ก็ดีเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็โซนด้านหลังมาดูหน่อย มันจะ ดู ท้ายอ่ะมันสูงขึ้นถ้าหากว่าเราเทียบกับ G6 G6 มันจะคูเป้ลงมาหน่อยแต่ตัวเนี้ยจะมีความเป็น SUV มากกว่านะครับแล้วก็ไฟท้ายที่เราเห็นนะผมจะรู้สึกว่ามันคล้ายคลึงกับเจ้า P7 Plus ที่เป็น Design Language แบบใหม่อย่างเช่นคือตัวแบบมันจะโค้งมาอย่างเงี้ยตั้งแต่หน้าไปถึงหลังตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีเส้นนี้อยู่ด้วยนะครับมันก็จะเป็นรูปคล้ายๆตัวอะไรตัว C คว่ำแล้วก็มีนี้อยู่นะครับแล้วก็เราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งคือตัวเส้นสีฟ้าสีฟ้าสีน้ำเงินตัวนี้คือบอกสัญลักษณ์ว่าใช้ระบบช่วยขับขี่อยู่ซึ่งมันจะเป็นกฎหมายนะ ในแบรนด์อื่นๆก็สามารถมีแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับมีโลโก้ของ XPeng ที่แปะอยู่ตรงนี้แต่ไม่เรืองแสงนะฮะจะไม่คล้ายกับพวกของ X9 X9 ก็จะเป็นโลโก้แล้วมีเรืองแสงที่อยู่ภายในแต่ตัวนี้จะเป็นโลโก้ธรรมดาที่อยู่ติดอยู่ข้างนอกนะครับมีกล้อง2ตัวอยู่ตรงนี้ทั้งช่วยระบบขับขี่แล้วก็กล้องที่ส่องไปข้างหน้าฝั่งทางขวานะครับตัวนี้ก็จะไปที่กล้องหน้านะครับแต่ด้านนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นระบบช่วยถอย เนี่ยกล้องช่วยถอยแต่เนี้ยจะเป็นกล้องสำหรับการดู ว่า เนี่ยมันจะยิงไปตรง ที่กระจกข้างหน้านะครับอันนี้เป็น2อันเนาะแล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะฮะมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะตรงนี้ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าที่โหเปิดออกมากว้างเลยพื้นที่เก็บสัมภาระถ้ารวมๆกัน นะครับถ้าหากพับเบาะพับอะไรนะคุณผู้ชมคุณจะสามารถเก็บสัมภาระได้สักราวๆ 2,000 กว่าลิตรเลยนะ 2,000 กว่าลิตร อันนี้แม้ว่าจะเป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้าที่ปรับเอนแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะพับเราก็ต้องพับแบบแมนนวล ใหญ่เลยนะเดี๋ยวผมลองดูว่า ผมสูง 165 นะ ผมสูง 165 หัวเอาเท้าเนี่ยเท้าผมใส่รองเท้านะรวมๆกันได้ 170 ได้ หัวยังไม่พ้นตัว เบาะนะ ถ้าหากว่าให้มันยาวๆอีกมีที่นอนอ่ะผมว่า 180 นี่สบายๆเลย นะครับถือว่าพื้นที่ค่อนข้างใหญ่แต่มันก็จะมีความเอียงอยู่ นะครับไม่ได้ราบ 100% นะครับลำโพงอยู่ตรงนี้มีที่แขวนก็ขอแขวนให้ด้วยทั้งสองฝั่งฝั่งละ3กิโลกรัม ห้อยถุงแกง ห้อยถุงแกงได้นะครับโอเคมาดูตรงพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมหน่อยโห มีทรังด้านท้ายด้วย ลึกนะ ลึกแล้วก็เก็บ งานค่อนข้างดีครับ อันนี้ก้านไฟฉุกเฉินเอาไว้ตั้งเผื่อว่าเวลารถเสีย มีให้มีฮุกลากจูงนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นพวกผ้าสักหลาด เอาไว้ให้หมดเลย มี 12 โวลต์ 180 วัตต์อยู่ที่นี่ด้วย DC นะครับ ดูข้างหลังปึ๊บ กันหนีบโอ้ยแต่นิดเดียวเอง แต่นิดเดียวเอง เนี่ยโดนนิดเดียวแล้วก็เด้งกลับคืนไปเลยนะครับถือว่ามีความปลอดภัยในการใช้งาน นะครับโอเคตัวนี้นะฮะพอร์ตชาร์จ ด้านขวาหลังขวาอยู่ตรงนี้นะฮะเอาง่ายว่าคันนี้เองนะถือว่าเป็นรถที่เป็นยุคใหม่ของทาง XPeng ต้องบอกก่อนว่ารถของผม X9 อ่ะ ยังไม่ได้ใช้ชิป Turing ตัวนี้ Turing Chip AI ที่ทาง XPeng เขาพัฒนามาถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำสมัยทันสมัยละเอามาอยู่ในคันนี้เอามาอยู่ใน The Next P7 แล้วก็ไปคันใหม่ที่เป็น X9 ตัว Power X นะครับแล้วก็จะรองรับเจ้า VLA 2.0 คือ ง่ายๆมันเปรียบเทียบกับระบบช่วยขับขี่หรือว่า Full Self Driving ของ Tesla แหละ Tesla เนี่ยมีคนจะถามว่า Full Self Driving สมมุติซื้อโมเดล Y มาแล้วฮาร์ดแวร์ 3.0 กับ 4.0 น่ะ มันแตกต่างกันยังไงมันคือคล้ายๆกันเลยฮาร์ดแวร์ 3.0 คุณอาจจะไม่สามารถใช้งานระบบ Full Self Driving เต็มรูปแบบได้อาจจะใช้ได้แค่บางส่วนนะครับแต่ถ้าเป็นฮาร์ดแวร์ 4.0 ขึ้นไปใช้ชิปใหม่ใช้ชิป AMD ใช้ชิป NVIDIA ที่มันแบบ แรงขึ้นอ่ะคุณจะใช้ได้คุณจะใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆได้อันนี้ก็เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามองว่าอยากจะได้รถที่ฉลาดที่สุด นะฮะไฮเทคที่สุดนะครับ เกณฑ์ใหม่ๆเนี่ยจะอยู่ในตั้งแต่เจ้า G7 ขึ้นไป G7 P7 the next one แล้วก็ X9 Power X นะครับเรื่องของการชาร์จเร็วเรื่องของ แบตเตอรี่หายห่วงครับ XPeng อ่ะเขาใช้แบตเตอรี่ 800 โวลต์ตั้งแต่ปี 2023 กว่าๆ 2024 มาแล้วนะที่เขาขนมาดังนั้นเรื่องของการชาร์จเร็วนะฮะการจัดการพลังงานของเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับอ่ะโอเคพามาทัวร์กันประมาณนี้สำหรับ Overview ภายนอกภายในของทาง XPeng G7 นะครับที่หลายๆคนคาดหวังว่าอยากจะให้เขาไปทำการตลาดในไทยมาคอมเมนต์กันดูนะครับว่าอยากให้เข้าไปไหมนะฮะก็เผื่อว่าผู้บริหาร XPeng ประเทศไทยหรือว่าผู้ที่ดูแลนะฮะหรือว่า XPeng Global เขาเอามา ดูแล้วเขาจะมาเห็นนะว่าแบบเอ้ยแฟนๆชาวไทยเขาก็อยากได้เราก็อยากให้นำรุ่นนี้เข้าไปนะครับก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับ ราวๆนี้สวยหรือเปล่าเนาะโอเคครับไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เดี๋ยวเราพบกันในอีกคลิปนะไปดูว่ารุ่นต่อไปที่พวกเราจะไปพรีวิวนั้นเป็นรุ่นไหนฝากกดติดตามที่ iMoD Official ของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ที่เพจ iMoD Drive ด้วยนะครับผมต้อม iMoD ขอตัวลาไปก่อนครับจาก XPeng Headquarter ที่เมืองกวางโจวประเทศจีนไว้เดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ